สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ หมอปลายเตือน 3 วันก่อนปีใหม่ต้องระวังส่วนปี 2567 เรื่องใหญ่ระวังของมีปีก Facebook ตี10 at 10 day เผยคลิปวิดีโอหมอปลายพรายกระซิบที่มีการสัมภาษณ์ซึ่งมีการเปิดคำทำนายในรายการตี10 Day เมื่อถามถึงคืนปีใหม่จะมีอะไรไหมหลังปีใหม่ปีหน้าจะมีอะไร หมอปลายระบุว่าให้ระวังดีกว่าอย่างแรกช่วงก่อนวันที่1วันเลขคู่ประมาณ 28 29 30 ทั้ง 3 วันนี้จะมีเหตุเรื่องเกี่ยวกับเวทีหรือเครื่องเสียงที่มีปัญหาและมีคนเจ็บเน้นในเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรสำหรับในประเทศจะมีเรื่องของเปลวไฟไฟไหม้แต่เป็นเขตปริมณฑลมากกว่าไม่ใช่กรุงเทพมหานครเป็นเรื่องของโรงงานหรือสถานที่เก็บของที่เป็นเชื้อไฟ จะมีเรื่องของไฟเป็นหลักก่อนที่จะเข้าสู่ปีหน้า ถามถึงแล้วปีหน้าปี 2567 หมอปลายตอบว่าปีหน้าเรื่องใหญ่หลังมกราคมจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆอะไรที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของที่มาจากของมีปีกของบินได้อะไรมีปีกเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายเกือบทั้งหมด ระวังในเรื่องของเชื้อโรคถ้าหลังจากนี้มีวัคซีนก็ต้องฉีด ความคืบหน้าปี 2567 อาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้ทำนายดวงเมืองในปี 2567 ไว้ว่า ช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญอย่างน้อยต้องมีการปรับครม.ครั้งใหญ่ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงจะเกิดขึ้นในช่วง ที่ราหูอยู่ตรงราศีมีนราหูจรทับจุดสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่แถวแถวต้นราศีมีนคือช่วง 19 กันยายน 2567 ซึ่งราหูมีวัตตะ 18 ปี ถ้าเราย้อนไป 18 ปีจะพบว่าเมื่อ 19 กันยายน 2549 ราหูโคจรทับจุดตั้งรับ โดยในปีดังกล่าวนั้นอดีตนายกทักษิณชินวัตรถูกยึดอำนาจและคราวนี้ปี 2567 วงรอบของราหูจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่ง กาลเทศะสัมพันธ์กันจึงเกรงว่าอาจจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยขึ้นมาได้ ดวงเมืองมีราหูอยู่ตรงราศีมีนดวงคุณทักษิณที่ถูกมองว่ามีอิทธิพลต่อพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลก็มีราหูอยู่ตรงราศีมีน ส่วนดวงนายกเศรษฐาก็สัมพันธ์กับราศีมีนเช่นกัน จึงพยากรณ์ได้ว่าช่วงปลายปี 2567 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างรุนแรง ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงไปถึงต้นปี 2568 ด้วย เพราะช่วงเวลาคาบเกี่ยวกัน ส่วนดวงของผู้นำประเทศ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีนั้น อาจารย์พินโยคำนวณดวงชะตาเอาไว้ว่า นายเศรษฐาเกิด 15 กุมภาพันธ์ 2505 วันพฤหัสบดี เป็นชาวราศีกุม ลัคนาราศีเมษ ดาวอาทิตย์สถิตราศีกุม อาทิตย์กุมกับดาวศุกร์ ชาวราศีกุมนั้นจะมีความคิดแปลกแยก เป็นราศีธาตุลม เป็นราศีที่เน้นความสัมพันธ์เชิงกลุ่มองค์กร เข้าสังคมได้ดี ด้วยราศีกุมซึ่งเป็นราศีเกิด ไปสัมพันธ์อยู่ในภพลาภะของลัคนาเมือง ซึ่งเป็นราศีเมษจึงถือว่าดี ลาภะหมายถึงความสำเร็จ รายได้ผลประโยชน์ มีดาวสี่ดวงอยู่ในจุดจอมฟ้า หรืออยู่กลางฟ้าในขณะที่เกิด ได้แก่ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส และดาวเสาร์ ดาวเหล่านี้มีความโดดเด่นเพราะอยู่กลางฟ้า โดยเฉพาะดาวพฤหัส และดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวพระเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดและใหญ่รองลงมา ฉะนั้นจึงส่งผลดีให้มาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศ แต่เมื่อมองดาวที่จะมาสนับสนุนตอนแรกอาจไม่โดดเด่นอะไรมากนัก แต่มีดาวสนับสนุนในมุมโยก มุมตรีโกณ และมุมที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนหลายจุด ดวงนายกเศรษฐาในปี 2567 ต้องรับบทหนักเนื่องจากดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นภพลาภะของดวงชะตา คือกัมมะลาภะที่จริงนั้นกัมมะลาภะจะทำให้คุณ กัมมะแปลว่าตำแหน่งหน้าที่การงาน ลาภะคือความสำเร็จ จึงส่งผลให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ดาวเสาร์เกิดมาทับดาวศุกร์ในราศีกุม ซึ่งเป็นภพลาภะ ตามตำราบอกว่าต้องระวังเรื่องของสุขภาพและภัยจากการลักวิ่งชิงปล้น เปิดดวงเมืองปี 2567 เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นสำหรับเรื่องราวต่อไปนี้ หมอนิดทวีกุลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่าทำนายดวงเมืองปี 2567 ปี 2566 เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปีหน้าปี 2567 ปีมะโรง ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจจะดิ่งเหวลึกหนักกว่าปี 2566 เสียอีก บริษัทโรงงาน นักธุรกิจ ห้างร้านต่างๆ จะร้องโอดโอยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่งนั้นถ้าไม่ปิดกิจการก็คงต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่รับผลกระทบมากที่สุดคือ ร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี 2567 ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้านหรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานกันอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่เกิน 10% ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก 5-7% ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นโคม่าอาการน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมาก ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินมาแจกชาวบ้าน ที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปหัวละ 10,000 บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่าหนี้ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้นหนี้ครัวเรือนก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย 2-3 ปี รวมทั้งปี 2567 ด้วย ประเทศไทยฝากอนาคตไว้กับการท่องเที่ยวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเชื่อว่าธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไปได้ดีกว่าธุรกิจอื่นๆ ปี 2567 ให้ระวังภัยธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหว และระวังในเรื่องของฟืนไฟให้มากด้วย ความคืบหน้า โหรฟองสนานเผยดวงชะตา เมืองรัตนโกสินทร์ปี 2567 โหรฟองสนานเปิดคำทำนายดวงชะตา เมืองรัตนโกสินทร์ผ่านฟองสนานจมรจันทร์ระบุ ตลอดปียังอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เกณฑ์เจ็บ ตาย เสียหาย เศร้าหมู่ โดดเด่นแรง ไม่ตกตลอดปี แถมจากต้นปีถึงวันเกิดเมือง เรื่องร้ายยังกวนเมืองให้ระส่ำ เริ่มวันเกิดเมืองคือ 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไปนั้น ดาวใหญ่ดาวเล็ก พลิกร่วมอำนวยด้านบวก ให้แบบชวนตะลึง แถมดาวประจำชีพเมืองเป็นสิริมงคลของเมืองแข่งอะไรมักบวก รัฐบาลยังเหนียว แต่ผู้นำระวังตายน้ำตื้น ฝ่ายค้านออกแนวสายแข็ง แต่เจอแรงกดดันไม่เลิก ตลอดปี 2567 ปรากฏการณ์สำคัญที่จะเกิดในเมืองรัตนโกสินทร์ทั้งปีทั้งดีและร้ายมีดังนี้ เกณฑ์ที่ 1 ออกแนวร้าย ร้ายมาก เป็นระยะระยะตลอดปี มีโอกาสเจ็บหมู่ ตายหมู่ เสียหาย วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นละลอกละลอก ทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษเกิดได้ทั้งบนดินในน้ำลมอากาศไฟวงเล็บมฤตยูจรเจ้าของภัยอาเพศเดินในราศีพฤษภทับพระอังคาร3ดาวประจำชีพเมืองเป็นสื่อล่อเป้า เกณฑ์ที่2ออกแนวบวกเป็นระยะระยะตลอดปีคือเสียอะไรแล้วสู้ผลจะได้กลับมาตลอดปี 2567 เป็นต้นไป เป็นไปตามโฉลกลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัย วงเล็บ พระเสาร์จร7เดินในราศีกุมภพ11ลาภะ เกณฑ์ที่3เข้าสู่ปีที่3ใน7ปีของการตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจโลกและความล้ำสมัยปั่นป่วนไปทั้งโลก แล้วเมืองต้องปฏิวัติเศรษฐกิจเมืองไปพร้อมกันในระดับยืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร กรกฎาคม 2572 เราจะถามตัวเองว่าเศรษฐกิจของเมืองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เป้าหมายคือหากทำได้ดีไทยจะหลุดจากประเทศกับดักรายได้ปานกลางไปสู่รายได้สูงในราวกลางปี 2572 หากทำได้ไม่ดีก็จะติดกับดักต่อไป